กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะ K2 นะก็ตั้งทีที่ไม่ได้ลงคลิปประมาณเท่าไหร่วะน่าจะหลายวันอยู่ประมาณ10กว่า10วันแล้วนะก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox map ไม่รู้ map เชี่ยอะไรนะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้แล้วกันเนาะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวฆาตกรหุ่นฟางนะก็เพิ่งได้มานะก็เบิร์กมันก็ยังไม่เต็มนะ ไม่นานหรอกละ กูตาย โอ้โหเดี๋ยวตัดไปตอนผมเป็นฆาตกรแล้วกัน โอเคนะทุกคนนะผมได้เป็นฆาตกรแล้วนะก็ เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะก็นะนี่นะเป็นฆาตกรหุ่นฟางนะเป็นฆาตกรที่ wind walk ได้นะก็มันจะมีฟางใน map นะก็นั่นแหละดีอยู่ แต่ passive skill นี้ผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้อ่านขี้เกียจอ่านอ่านไปก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกโง่ ก็ เท่นะ โมเดลเท่โมเดลเท่ ก็ เกมนี้คือใครที่เป็นฆาตกรต้องไล่ตีคนที่เจ็บนะเพราะว่ามันจะได้หัวใจจะได้ลดนะเพราะว่าหัวใจมีตั้ง3เลยนะก็ ฆาตกรตัวแรกกับฆาตกรไม้กระบองอ่ะ skill เหมือนโคโน่อ่ะตัวนั้นดีนะ ก็2ตัวนั้นได้งานนะส่วนอีกตัวนึงผมไม่รู้อ่ะก็ ตัวนี้ผมซื้อมาเมื่อวานนะก็เพราะฉะนั้นก็ skill อาจจะไม่ดีมาก wind walk ครับ wind walk wind walk ไม่มีใครอยู่แถวนี้จริงหรอ โถ่เอ้ย ทางไหนวะเหลอนี่ไง ใช่ปะ wind walk ไป อย่าฮัลโหลสวัสดีครับ หนึ่งแจ๊ะ จะล้มแล้วนะคุณผู้หญิง สองแจ๊ะล้มไป ทางนี้มันไปไม่ได้ใช่ปะทางตันนี่หว่า เจอกันอีกแล้วนะไอ้หนุ่ม เจอกันอีกแล้วนะไอ้หนุ่มเอ้ย ด่านโรงพยาบาลผมโคตรเกลียดเลยนะ เด็กเชี่ยนี่อาได้ ขอพังประตูแล้วกัน โคตรหัวควายเลย โอ้โหพวกมันปั่นกันจะเสร็จแล้วอะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นนะ มาดิคุณผู้หญิงอย่าหนีอย่าหนี ไอ้เชี่ย มุมมองบุคคลที่หนึ่งดีกว่า หนึ่งแจ๊ะ อร่อยจังหนึ่งแจ๊ะแล้วนะ อีกเรื่องดีกว่า สองแจ๊ะ พวกเองนี่ปั่นกันเร็วจังวะ ชอบดีชอบชอบชอบ เมื่อกี้ใครเอ่ยเมื่อกี้เห็นนะเห็นนะ ทำอะไรวัยรุ่น ทำอะไรวัยรุ่น <laughs> นู่นไงนู่นไงนู่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับ อย่าโดนแจ้ว หนึ่งแจ๊ คือพวกมันต้องเล่นแถวนี้เชื่อผมดิ ขอขึ้นแล้วกัน งั้นก็ขอเฝ้าแถวนี้ละกัน นู่นไง ไอ้ยะ หลบหลีกเป็นด้วยเก่งนั้นเราอะ ฟันไปอีกหนึ่งแจ๊ มุมมองบุคคลที่หนึ่งดีกว่าเล่นง่ายดี ตรงนู้นมัน นี่แหละที่ผมไม่ค่อยชอบอ๋อมีคนตายเหรอ เหมือนจะมีคนตายแล้วนะหนึ่งคน เฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมมันชอบว่าไปไกลๆวะใกล้ๆเดี๋ยวใกล้ๆอ่ะ นั่นแน่ มันอยู่ไหนวะนู่น โอเคโอเคโอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้ สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีสวัสดีสวัสดี อย่าหวังจะได้ภารกิจต่อไปเลยครับ รู้นะรู้นะผมรู้นะจะเล่นอะไรอะมา จะมึนๆหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่า มันยังไงเดียว มันจะมึนๆหน่อย อย่างแจ๊ ไม่ ไอ้นิสัยไม่ดีอย่าปั่นกันดีแน่จริงอะอย่าปั่นกันดี ขอฟันประตูก่อนแล้วกัน ภารกิจเรือเติมถังน้ำมันนะก็มาดูกันว่าผมจะฆ่าได้กี่ตัวนะ ทำอะไรกันนะ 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 เอาไปชัวร์กิง น่าจะทางนี้ปะเมื่อกี้ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ ได้ อ่ะ เจ๊มันเสร็จไปแล้วอันหนึ่งอ่ะ ตาย ดูเหมือนว่าพวกนี้มันจะช่วยกันดีมากเลยอะ ตายไป ไม่ฮิวกันเองนะ นั่นไงฮิวกันหรอฮิวกันหรอ อย่าฮิวกันสิเบบีบดีเบอร์ เหมือนจะเห็นนะเหมือนจะเห็นนะ จะเอาคนนี้ก่อนเว้ยคนที่มันเจ็บๆอ่ะ คนนี้น่าจะตายแล้วปะ เอ้ยเจ็บเหมือนกันนะนี่เราอะ ตายไป ตัวนี้มันจะเก่งท้ายๆเกมนะทุกคนนะ เหมือนเขาจะตายหนึ่งตัวละ มันก็อันนี้ผมไม่มั่นใจอ่ะก็ทุกคนไปดูช่องนึงแล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นชื่อช่องไงนะเขาสอนอยู่อ่ะสอนแนะนำอะไรไม่รู้ ผมก็ดูนะดูจนจบเลย เขาเป็น ก็ช่องที่ดีนะแนะนำก็เข้าใจง่ายดี จำชื่อช่องไม่ได้ แต่ผมกดติดตามเขาอยู่นะก็เดี๋ยวขึ้นให้ ไปดูซะถ้าอยากเล่นนะจะได้เล่นเก่งๆ คุณผู้หญิงชอบจังเลยอะเวลาโดนตีอยากโดนตีอยากตายอยู่ มาเด้มาเด้ไม่มีประตูให้สตาร์ทหรอกไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีมาเน่มาเน่ ให้พวกมันทำภารกิจไปนะเดี๋ยวท้ายเกม พวกมันก็ไม่น่ารอดทุกคนเพราะว่าพวกมันตายกันเยอะอยู่ ไอ้ เป็นวอล์กไป ไป เท่าทางไหนวะทางนู้นไงฝั่งนู้นฝั่งนู้น เชียไม่น่าทันว่ะฆ่าได้ไม่กี่คนเองอะโอ้เสียดายว่ะ แม่ง เอาเถอะ อะไรก็ฆ่าได้หรอวะ ผมน่าจะมาทางนี้มากกว่านะ พวกมันน่าจะฮิวกันนะทุกคน นั่นไง อย่าหนีดิโอโดหนีอีกแล้วเย้เอ้ย ไม่ล่องแต่แจ๋ง ล่าดีกว่า ความจริงจะปล่อยให้รอดก็ได้นะเนี่ย แต่เหลือมันเหลือกี่คนกันล่ะ นั่นแหละปัญหา ไม่รอดแล้วนะเหลือ4 วิแล้วนะ ผมน่าจะชนะแล้วล่ะ ใช่ปะ ผู้รอดชีวิต ผู้รอดชีวิตถูกโจมตี21ถูกกำจัด3เองเหรอโอ้แย่ว่าฆ่า3เองอ่ะโอ้เฮ้ยใช่หรือเปล่า3/7ก็ 3 ทับ 7คือกูฆ่าไป5ใช่ปะผมฆ่าไป5คนใช่ปะ ก็รอด3ฆ่าไป5ก็ตึงอ่ะเออตึงอ่ะตึงอ่ะก็ผมตึงอ่ะ เอา skill ตาเหี่ยวมาดิโอ้นี่อะไรวะ โจมตีผู้รอดชีวิต6 3โดยลง อันนี้แล้วกันอ่ะ4กีดขวางทำลาย4กีดขวางเดี๋ยวต้องเวล8ก่อนอ่ะ เอาดวงตามาดวงตาเดี๋ยวนี้ผมจะส่งแล้วก็จบคลิปนะเพราะว่าเล่นตาเดียวพอนะเพราะว่า เล่น 2-3 ตามันเหนื่อยนะเอาตรงๆนะมันเหนื่อย สุ่มเปิดกัน โอเคเอาอันนี้มาก็ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วกันอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันเนาะก็ ตอนเย็นเจอกันไม่เดี๋ยวน่าจะวันเสาร์อาทิตย์ stream โอเคปะไปละบ๊ายบาย